สรุปทบทวนความรู้สำคัญเกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปัจจุบันแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับที่แปด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนายกรัฐมนตรีรักษาการตามพรบนี้ เนื่องจากนายกรัฐมนตรีเป็นประมุขของฝ่ายบริหารทำหน้าที่ในการบริหารแผ่นดิน บริหารราชการประเทศนะครับ จึงถือว่าเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายนี้ การบริหารราชการแผ่นดินต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เป็นลำดับแรก ประชาชนเกิดประโยชน์สุขเป็นลำดับที่หนึ่ง แล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ มีประสิทธิภาพ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐ ลดขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น ลดภารกิจ ยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็น การกระจายภารกิจและทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่น กระจายอำนาจการตัดสินใจอำนวยความสะดวก และตอบสนองความต้องการของประชาชน ทั้งนี้โดยมีผู้รับผิดชอบต่อผลของงาน จะสังเกตจากเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของการบริหารราชการแผ่นดิน ก็จะทำให้เกิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่หลายประการนะครับ เช่น กฎหมายเรื่องของการกระจายอำนาจ กฎหมายเรื่องของการพรบอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ หรือเรื่องของการลดภารกิจต่างๆ อันนี้ก็เป็นการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชน เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐต่างๆ การบริหารราชการแผ่นดินจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค แล้วก็ส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางประกอบด้วยสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรีจะมีฐานะเป็นกระทรวงนะครับ หนึ่งกระทรวง สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม กระทรวงในประเทศไทยปัจจุบันมีทั้งหมด สิบเก้า กระทรวง บวกสำนักนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่ง รวมแล้วเป็น ยี่สิบ กระทรวง เพราะสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเป็นหนึ่งกระทรวง มีทบวง มีกรม โดยปกติกระทรวงต่างๆจะมีกรมนะครับ ยกเว้นศึกษาธิการก่อนหน้านี้ไม่มีกรม แต่ปัจจุบันในปี สองห้าหก เป็นต้นมามีการประกาศใหม่ก็คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีผลทำให้สำนักงานกศน.ถูกยุบเลิกไปนะครับ นี่เป็นกฎหมายที่ประกาศในปี สองห้าหก เพราะฉะนั้นเดิมกระทรวงศึกษาธิการไม่มีกรม แต่ปี หก เป็นต้นมามีกรมเพิ่มขึ้นหนึ่งกรม การบริหารราชการส่วนภูมิภาคประกอบด้วยจังหวัดและอำเภอ ในอดีตจะมีตำบลด้วยปัจจุบัน ถือว่าตำบลไม่ใช่การบริหารส่วนภูมิภาคนะครับ จะมีแค่จังหวัดกับอำเภอ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล สุขาภิบาล และท้องถิ่นรูปแบบอื่น เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล เมืองพัทยา และก็กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยานั้นถือว่าเป็นการบริหารท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ การบริหารราชการแผ่นดิน สาม ลักษณะ ส่วนกลางจะเป็นการรวมอำนาจ centralization ส่วนภูมิภาคจะเป็นการแบ่งอำนาจ decentralization และส่วนท้องถิ่นจะเป็นการกระจายอำนาจ decentralization นะครับ นี่คือการบริหาร สาม ส่วน โครงสร้างการบริหารราชการโดยทั่วไป สำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะเป็นหนึ่งกระทรวง จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีรองลงมา กระทรวงต่างๆอีก สิบเก้า กระทรวง จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง บางกระทรวงก็จะมีรัฐมนตรีช่วยหนึ่งคน บางกระทรวงก็มีสองคน เช่นกระทรวงศึกษาธิการจะมีสองคน บางกระทรวงก็ไม่มีรัฐมนตรีช่วยนะครับ จะมีแต่รัฐมนตรีว่าการอย่างเดียว ในกระทรวงหนึ่งกระทรวงอย่างน้อยที่สุดจะต้องประกอบด้วยสำนักงานรัฐมนตรี มีเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นข้าราชการการเมือง สำนักงานปลัดกระทรวง มีปลัดกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นข้าราชการพลเรือนระดับสูงสุดก็คือระดับ สิบเอ็ด ปลัดมีฐานะเทียบเท่าข้าราชการ สี่สิบเอ็ด และกรมต่างๆ กรมก็จะมีอธิบดีกรมจะมีฐานะ เทียบเท่าข้าราชการ สี่สิบ เดิม แต่กระทรวงศึกษาธิการจะจะเป็นสำนักนะครับ เช่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักงานสภาเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นต้น ถ้าเป็นสำนักงานนั้นจะมีเลขาธิการเป็นผู้บังคับบัญชา มีฐานะเทียบเท่าข้าราชการ สี่สิบเอ็ด เท่ากับปลัด มีกระทรวงเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มีเลขาธิการที่มี สี่สิบเอ็ด ก็คือกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงอื่นไม่มีนะครับ นี่คือโครงสร้างของการบริหารราชการ ประเด็นที่คนมักจะสับสนระวังนิดหนึ่ง สำนักงานรัฐมนตรีกับสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนละสำนักนะครับ สำนักนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีฐานะเป็นกระทรวงนายกจะเป็นผู้บังคับบัญชา แต่สำนักงานรัฐมนตรีนั้นหมายถึงสำนักงานของรัฐมนตรีประจำกระทรวงนั้นๆนะครับ เพราะสำนักงานรัฐมนตรีนั้นจะอยู่ในกระทรวงต่างๆ แต่สำนักนายกรัฐมนตรีนั้นจะมีฐานะเป็นหนึ่งกระทรวง นั้นการบริหารราชการในกระทรวงนะครับจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง บางกระทรวงมีรัฐมนตรีช่วยสองคนบางกระทรวงมีหนึ่งคนบางกระทรวงไม่มีรัฐมนตรีช่วย แล้วก็มีที่ปรึกษารัฐมนตรี มีสำนักงานรัฐมนตรีจะมีเลขานุการรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นข้าราชการการเมือง แล้วก็มีสำนักงานปลัดจะมีข้าราชการพลเรือน สี่สิบเอ็ด เป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็กรมต่างๆก็จะเป็น สี่สิบ เป็นข้าราชการพลเรือนหรือข้าราชการประจำยกเว้นเลขาธิการจะ สี่สิบเอ็ด นะครับ ในกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงในประเทศไทยปัจจุบันมีทั้งหมด ยี่สิบ กระทรวงกระทรวงที่ประกาศใหม่ ล่าสุดก็คือกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมการจัดตั้งรวมโอนกระทรวงทบวงกรมให้ตราเป็นพระราชบัญญัติ การเปลี่ยนชื่อยุบกระทรวงทบวงกรมตราเป็นพระราชกฤษฎีกา จากส่วนกลางมาสู่ส่วนภูมิภาค จังหวัด ให้รวมท้องที่หลายอำเภอตั้งเป็นจังหวัดมีฐานะเป็นนิติบุคคล การตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ตราเป็นพระราชบัญญัติ ในจังหวัดหนึ่งจังหวัดจะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บังคับบัญชา รองลงมาคือรองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเรียงตามลำดับ นอกจากจะมีการบังคับบัญชาแล้วยังมีคณะกรรมการที่ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ว่าราชการในการปฏิบัติราชการทั้งปวงเรียกว่าคณะกรมการจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกล่าวโดยสรุปกรมการจังหวัดให้คำปรึกษาผู้ว่า โดยมีผู้ว่าเป็นประธานเพราะฉะนั้นผู้ว่าปรึกษาตนเองนะครับ คณะกรมการจังหวัด นอกจากจะมีคณะกรมการจังหวัดที่ทำหน้าที่ปรึกษาผู้ว่าแล้วยังมีคณะกรรมการที่ดูแลการบริหารราชการให้มีหลักธรรมาภิบาลเรียกว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดหรือกทจ จะมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีในเขตจังหวัดนั้นเป็นประธานกทจจะทำหน้าที่กำกับดูแล การปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้ จากจังหวัดลงมาสู่อำเภอในจังหวัดหนึ่งมีหน่วยราชการรองจากจังหวัดเรียกว่าอำเภอ การตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา ผู้บังคับบัญชาในอำเภอก็ประกอบด้วยนายอำเภอและตามด้วยปลัด ปลัดจังหวัดมีคนเดียวแต่ปลัดอำเภอนั้นมีอยู่หลายคนให้เรียงตามลำดับอาวุโสครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการอันนี้คือ เรียงตามลำดับชั้นในการรักษาราชการแทน การรักษาราชการแทนส่วนกลาง ถ้าเป็นคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาล ถ้าไม่มีนายกรัฐมนตรีรองนายกรักษาราชการแทน ถ้าไม่มีรองนายก ต้องเป็นรัฐมนตรีที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายครับ คนใดคนหนึ่ง ในกระทรวงต่างๆ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชา ถ้าไม่มีไม่อยู่ต้องเป็นรัฐมนตรีช่วย ถ้าไม่มีรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กับรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งมารักษาราชการแทน จังหวัดมีผู้ว่ารองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าปลัดจังหวัด อำเภอมีนายอำเภอปลัดอาวุโส แล้วก็ปลัดตามลำดับหัวหน้าสำนักงาน สรุปคณะกรรมการที่สำคัญในการบริหารราชการแผ่นดิน ถ้าเป็นกรรมการที่อยู่ในระดับจังหวัดนั้นๆ จะมีกรรมการอยู่สองคณะหลักๆ หนึ่ง กรมการจังหวัด มีหน้าที่ให้คำปรึกษาผู้ว่าในการปฏิบัติราชการทั้งปวง โดยมีผู้ว่าเป็นประธาน สอง คณะกรรมการธรรมาภิบาลหรือกทจ จะมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกเป็นประธาน นี่คือกรรมการที่อยู่ในระดับจังหวัด แต่ถ้าอยู่ในระดับประเทศก็จะมีคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร จะดูแลเกี่ยวกับระบบราชการทั้งประเทศ มีนายกหรือรองนายกเป็นประธานนะครับ จะดูแลทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรจะมีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกเป็นประธาน นอกจากการบริหารราชการแผ่นดินหลักๆสามส่วนนี้แล้ว ประเด็นสำคัญที่อาจจะต้องรู้จักก็คือการบริหารส่วนท้องถิ่น การบริหารส่วนท้องถิ่นนั้นมีลักษณะเป็นการกระจายอำนาจ ท้องถิ่นมีอำนาจในการเรียกเก็บภาษี มีอำนาจในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของท้องถิ่นเอง มีอำนาจในการออกกฎหมายเองในท้องถิ่นนั้นๆได้ตามขอบเขตหรือขอบข่ายที่กฎหมายหลักของประเทศกำหนดนะครับ อย่างไรก็ตามการบริหารท้องถิ่นนั้นจำเป็นจะต้องมีผู้กำกับดูแล ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดจะทำหน้าที่กำกับดูแลองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล และก็เมืองพัทยา แต่ถ้าเป็นนายอำเภอจะกำกับดูแลองค์การบริหารส่วนตำบล โจทย์เคยถามว่า ผู้ที่ทำหน้าที่กำกับดูแลเมืองพัทยาคือใคร ต้องตอบผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ เนื่องจากว่าเมืองพัทยาอยู่ในจังหวัดชลบุรี อันนี้คือการกำกับดำเนินการให้เป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นหลักธรรมาภิบาล เมื่อสักครู่ถ้าเราจำได้ ในจังหวัดจะมีกรรมการกทจนะครับ เป็นผู้กำกับกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำกับระดับจังหวัด ในขณะเดียวกันท้องถิ่นก็จะมีส่วนภูมิภาคคอยกำกับดูแล เพื่อถ่วงดุลอำนาจไม่ให้เกิดการทุจริตมากเกินไปนะครับ ก็จะมีคนคอยกำกับดูแล สรุปผู้ว่าราชการจังหวัดจะกำกับดูแลอบจเทศบาลและก็เมืองพัทยา เมืองพัทยาเป็นผู้ว่าชลบุรี ส่วนนายอำเภอก็จะกำกับดูแลอบตนะครับ นี่มีโอกาสออกข้อสอบ การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นมีสี่ประเภท องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล สุขาภิบาลตามกฎหมายมี แต่ว่าในปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ แต่ถือว่ายังปรากฏในกฎหมาย แล้วราชการท้องถิ่นอื่น กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และก็องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล เทศบาลมีสามประเภท เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนคร เทศบาลตำบลหมายถึงท้องที่ซึ่งกระทรวงมหาดไทยยกฐานะให้เป็นเทศบาลตำบล เทศบาลเมืองหมายถึงที่ตั้งศาลากลางจังหวัดหรือชุมนุมชนราษฎร หนึ่งหมื่น คนขึ้นไป มีรายได้พอสมควร เทศบาลนครหมายถึงท้องถิ่นชุมนุมชนราษฎร ห้าหมื่น คนขึ้นไป มีรายได้พอสมควร ประกาศข้อมูลทางการปกครองล่าสุด วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า แล้วก็มีการประกาศรับรองในปี หกหก นะครับ ล่าสุด ปัจจุบันส่วนภูมิภาคมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลนะครับ อันนี้คือส่วนภูมิภาค ท้องถิ่นมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ เจ็ดสิบหก แห่ง มีเทศบาลนคร สามสิบ เทศบาลเมือง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เทศบาลตำบล สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด มีอบต ห้าพันสามร้อย แห่ง มีท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ สอง แห่งนะครับ คือกรุงเทพกับเมืองพัทยา เพราะฉะนั้นปัจจุบันประเทศไทยมี เจ็ดสิบหก จังหวัด บวกท้องถิ่นรูปแบบพิเศษคือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา จำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรไทยปัจจุบันมี หกสิบหก ล้านคนนะครับ กับ เก้าหมื่น กว่า หกสิบหกจุดศูนย์เก้า ก็หรือว่า หกสิบหกจุดหนึ่ง ล้านคนโดยประมาณ ทั้งหมดคือสรุปความรู้สำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งจะใช้ในการสอบบรรจุเข้ารับราชการในกระทรวงต่างๆ ผู้ที่จะรับราชการนะครับ จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเบื้องต้น ดังนั้นวันนี้สรุปเนื้อหาสำคัญไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในโอกาสต่อไปก็จะได้มาดูแนวข้อสอบการบริหารราชการแผ่นดินที่มักจะปรากฏ เป็นข้อสอบอยู่เป็นประจำนะครับผม